เพชรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
เฮ้ยรายการวันนี้เรามาชกในรายการนี้กี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองนะ
ใช่ครับผม
ครับ กับคู่ต่อสู้ในวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เทพทักษิณเขาก็มาแข็งแรงมาก อึดทนครับ
อือฮึ แต่จริงๆเราก็เป็นมวยแข็งแรงมวยไฟเตอร์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อือฮึ
พอมาชนกันจริงๆเขาก็อึดทนเหมือนกัน ครับผม
อืมคือเขาก็แข็งแรงอึดทนใช้ได้เลย
ใช่ครับ ครับผม
และจังหวะที่เราได้นับอะครับ เป็นอาวุธจากอาวุธอะไรครับ
เป็นหมัดขวาครับผม
เป็นหมัดขวา
ใช่ครับผม
โดนไป ปรากฏว่าหล่นเลย
หล่นนะ ก็นึกในใจก็
อือฮึ
คิดว่าไม่ลุกแล้ว
ฮะเฮ้ยพี่ดูภาพช้าอยู่ก็ไม่น่าลุก
ครับ
<laughs> ก็ไม่น่าลุกแต่เขาก็อย่างที่เราพูดก็คืออึดแข็งแล้วก็
ครับเขาแข็งแรงใช่
ทนมาก การไปซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ
พี เค ปัจจุบันเราอยู่ที่ พี เค ป่ะครับ
ใช่ครับผม
เราซ้อมอยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ
ก็ซ้อมมาสองสามเดือนได้
เป็นไงบ้างครับ
การเตรียมตัวไฟต์นี้ก็ รู้สึกว่าก็ดีดีดีครับผม
อือฮึ
ครับ
กับรายการวันลุมพินีนี่เราตั้งความหวังหรือว่าตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ ก็อยากทำฟอร์มให้ดีไปเรื่อยๆครับผม
ครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ค่อยว่ากัน
อือฮึ
ครับผม
กับพิกัดที่เราชกดีที่สุดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยสามสิบสองเนี่ย
ร้อยสามสิบสอง
ครับ ถึงร้อยสามสิบห้าครับ
อืมอ๋อร้อยสิบห้าก็ไหวอยู่
ก็น่าจะแบกได้อยู่
อ๋อ น่าจะแบกได้ เพราะว่าในวันเราก็รู้อยู่ไหมฮะอ่ะอย่างที่เราต่อยอยู่เขาเรียก catchweight ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันจะมีพิกัดอยู่ว่าประมาณร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ข้ามไปร้อยสามห้าเลย
ครับผม
ซึ่งถ้าต่อยร้อยสามห้าก็น่าจะพอได้เนอะ
ใช่
อื
ครับ
มอ่ะ สุดท้ายนะครับ ทิ้งท้ายหน่อยครับ ฝากถึงแฟนๆ ที่เขารอเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ไฟต์นี้ก็อาจจะไม่ประทับใจเท่าไหร่ก็ไฟต์ต่อไปฝากเชียร์ติดตามเหมือนเดิมครับ ก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ